สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
อ่ะ อ่ะธามไทเพลงนี้หลังจากปล่อยแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกเรา
ครับ ดีครับได้โล่งอกสักทีครับได้ปล่อยอะไรที่เราอยากทำจริงๆครับ
จริงๆเราคุยกันนานกับแบมกับเพลงนี้รูปแบบการการดีไซน์เพลงหรือว่าอะไรกันครับ
ใช่ จริง ๆ ส่วนใหญ่หลักๆเขาแบมเป็นคนทำทุกอย่างเลยครับ
อืม
ใช่
เพลงนี้มันยังไงฮะมันบอกเล่าอะไรยังไงสำหรับตัว
เอ่อ Dancing by myself ใช่ไหมครับมันบอกเล่าเหมือนว่าเราบางทีเราไม่ต้องอยู่กับคนอื่นเยอะๆบ้างบางทีเรา
ใช่แต่สิ
<coughs> บางคืนเราอยู่คนเดียวบ้างก็ได้อะไรเงี้ยครับมีความสุขกับตัวเองครับ
อากาเซ่มาตามไอจีเยอะไหมคะ
ครับ
ก็เยอะอยู่ครับเขา
เห็นว่าคอมเมนต์เดือดอยู่นะ
บางทีเขาตกเขาตกใจไม่
เออ
เออ
คนบอกว่าให้ไปดูแค่ ไอ จี ผมอย่าดู TikTok ผม
เออ ทำไม
มันจะเป็นอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
ใช่เขาช็อก
ตอนนี้ ตอนนี้เป็นคู่ซีกันแล้วกับแบม
ก็ในระดับหนึ่งครับ ใช่ใช่ใช่ให้
อ่า
เป็นโบรอะเป็นโบ
เขาพูดเองดีกว่า
อ่า
รอะ
ตอนนี้แบมแบมเรียก
เป็นโบเป็นโบ
เรียกเราว่าจะ
ตอนนี้แบมเรียกธามไทว่าอะไร ตอนแรกจะพี่ทามพี่ทามตอนนี้เรียกว่าอะไรล่ะ
ยังเรียกพี่อยู่ครับยังเรียกพี่อยู่
เอ้ ยเขายังเรียกพี่อยู่ใช่ไหม
แต่อาจจะมีอีกนิ้วตามมาด้วย
เฮ้ย
อ่ะ
แล้วที่บอกว่าจะเขียนเพลงจะทำเพลงใหม่
เอง
เออที่
ชวนเขาหรือยังวัน
เออ
นี่เจอตัวเขาแล้ว
นี้เจอแล้ว
ก็เลยนะ
เนี่ยต้องไปคุยกันในนี้ครับ รอเขากึ่มๆก่อนจะได้ชวนง่ายๆหน่อย
งั้นแสดงว่ามีโอกาสที่จะทำเพลงร่วมกันอีก
แล้วเราต้อง
ก็มีโอกาสครับ
อ่า
ใช่
กะ
แฟนแฟน
กะจะฉวยโอกาสตอนนี้นี่เลย
แต่เขากึ่มใช่ไหม
ตอนตอนเขา
ตอนที่เขาเลย
ตอนตอนนี้ตอนนี้ยังสั่งอยู่ต้องรอแป๊บหนึ่ง
ตอน
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
รอเข้างานสักแป๊บหนึ่งรอร้องเพลงเออมึนๆเดี๋ยวค่อยถาม
เออ
จับ
อ๋อแสดงว่าวันนี้กะว่ามามามอมมามอมน้องเหรอ
จับจับมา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 
ผมว่ามันมอมตัวเองได้ครับ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องผมหรอกฮะ
เฮ้ย
อ้าวไอ้ที่ตกลงกันไว้ว่าจะแบบแข่งชนะเขาไม่เอาแล้วใช้วิธีนี้เลย
เออ
นี่ก็กลัวมันเล่นเกมอะไรเหมือนกันตอนนี้
อ๋อ
จะเอาเกมอะไรให้ผมเล่นอีกก็ไม่รู้
เออ
เออพอล่าสุดเดี๋ยวเขาจะมีคอนเสิร์ต จะได้เห็นคุณธาม
อืมครับ
เกสหรือ
อ่าคนจะไปอยู่บน
ไทบนเวที
เปล่า
เวทีเขาไหม
ไหมคะ
อยากไปดูเหมือนกันฮะ
อ้าว
เอาไปดูเดี๋ยวจะไปเป็น guest เราจะบนเวทีสิ
ไอ้นะ จริงๆวันนั้นผมก็มีงานพี่
เออ มีงาน
อ๋อ
ใช่
ที่ไหน มี
จริงอ่ะ
มุก
งานที่ไหน
จริงอ่ะ
หลอกหรือ
บอกมา
จริงอ่ะจริงอ่ะ
เปล่า
มีมีงาน
บอกเลย
มุกหลอกหรือเปล่า
ที่ไหน
ไม่มุกหรอกนานแล้ว
อ่า
เออ
ต่างจังหวัดด้วยต่างจังหวัดด้วย
สาบาน สาบานต่อหน้าไฟเดี๋ยวนี้
เออ
จริง ๆ มีงานจริงๆแต่ถ้ามาทัน
แต่เธอก็อยู่
ยกมือ
จะมา
นนทบุรี
ขึ้นมา
มือเป็นอะไรอ่ะ
นะ
มือเป็นอะไรอ่ะ
ยกมือขึ้นมา
ไอ้นะ
มือเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ไม่มีอะไรพี่ปกติพี่
เออ
ผมจะไปโกหกทำไมคนอย่างผมอะ
คือแบบว่าพี่จะไปเห็น
คนอย่างผมผมไม่ผมไม่ไม่ไม่เคยโกหกอยู่แล้ว
พี่จะเห็น Hit Me Up บนคอน
เฮ้ย
พี่จะเห็น Hit Me Up บนคอนเสิร์ตแบมแบมไหม
นี่พี่ไม่กะดูเลยเหรอ
ไม่ไม่
พี่ไม่กะ
ลุ้นไงอยากอยากหลายคนคาดหวังเออเออ
ไม่มีไม่มีไม่มีพี่ไม่มีผมเป็นนักร้องที่ค่อนข้างใช้เสียงร้องเป็นหลักอยู่แล้วผมไม่ค่อยใช้
เอ้ย
ไม่ไม่แต่แฟนๆหลายคนแซวว่าคุณเซ็กซี่สองคนมาเจอกันนะ
เออ
อ๋อผมจริงๆผมน่ารักครับ
เอ้ย
โอ้ยเราไม่ได้เซ็กซี่เหรอ
เอ้ย เออ
เอ้ย แล้วมา
ถ้าถ้าดูถ้าดูความเซ็กซี่แล้วเรา
<laughs> แบวไม่ออกคือภาพ
ถ้าดูความเซ็กซี่เราสองคนใครเซ็กซี่กว่ากัน
ผมยอมให้เขาดีกว่าครับ อืม
เดี๋ยว
อืม
อ่ะ
ยอมให้เขาไปก่อนงานนี้งานของเขาครับวันนี้วันนี้วัน
อ๋
เดี๋ยวไปดู
ของเขา
อแต่ถ้า
เซ็กซี่พร้อมกันบนเวทีคอนเสิร์ต
ได้ไหมเออได้ไหม
วันนี้วันของเขานะฮะ
บนบนเวทีคอนเสิร์ตบนเวทีคอนเสิร์ตเซ็กซี่พร้อมกันได้ไหม
อาจจะมีครับต้องรอดูครับ
อ่
เอ้ย
ต้องต้องบนไหม
า ได้
ได้ข่าวว่าชอบบน
ต้องบนไหม
อ่ะ
<laughs> ต้องบนเผื่อเจอครับ
ฝากฝากบอกแฟนๆหน่อยว่าต้องบนอะไรถึงจะได้ดู
เออ อยู่
ธามไทบนเวที HOMETOWN
โอ้โห จริง ๆ ไม่ต้องบนหรอกเอาโอนตังมาดีกว่า
เฮ้ย
น่าจะง่ายกว่าถ้าโอนถ้าโอน
เอาเยอะไหม เขา
เอาเยอะไหม
ถ้า
ถามว่าเอา
เยอะไหม
ถ้าโอนมาถึงเลขผมไปเลย
เยอะไหม เขาถามว่าเอาเยอะไหม
ไอ้นะ
เอาเยอะไหม
ช่วงนี้ก็ใช้สอยเยอะอยู่เหมือนกันครับ เรื่องค่าหงค่าอาหารก็ใช้เยอะใช้เลี้ยงแมวด้วยครับ
เออ ก็รอดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องรอดูครับ
อ่ะงั้นฝากเพลงเลยค่ะ
โอเคค่ะ ฝากเพลงหน่อย
ฝากเพลง Dancing by Myself ด้วยนะครับกับแบมแบมแล้วก็เพลงใหม่ของผมด้วยนะครับ Toast to Me ครับปล่อยไปแล้วครับผม
อ่าโอเคขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณครับ
เอา
ครับ
ขอบคุณครับ
insert
ครับ insert ครับ
ขอบคุณครับ